คุณผู้ชมครับรวบชาคิดคนขับรถกระบะพาจ่าเอ็มหลบหนีข้ามพรมแดนครับ เรื่องนี้ก็ยังให้ความสนใจอยู่นะฮะสืบนครบาลนะครับรวบชาคริตคนขับรถกระบะพาจ่าเอ็มหลบหนีข้ามพรมแดนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ร่วมกันจับกุมตัวในชาคริตหรือนายชำนาญอายุ 47 ปี ภูมิลำเนานั้นเป็นคนทับช้างสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญา นะครับ ข้อหากระทำการ อันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวก ในการที่ให้ผู้อื่นที่กระทำความผิดก่อนหรือขณะที่กระทำความผิด แม้ว่าผู้กระทำความผิดจะไม่ได้รู้ถึงการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นการสนับสนุนกระทำความผิดในฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน จับกลุ่มตัวได้ที่หน้าบ้านน็อกดาวน์ไม่มีเลขที่ที่ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือ นครบาลหนึ่งนี้นะครับเขาก็ขยายผลเพิ่มนะฮะผู้สนับสนุนจ่าเอ็มหลังจากที่มีการสืบสวนสอบสวนขยายผลจับกุมจ่าเอ็มอย่างละเอียดจนวินาทีสุดท้ายก่อนส่งตัวฝากขัง ต่อศาลนะครับก็พบพยานหลักฐานถึงผู้สนับสนุนรายหนึ่งซึ่งมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นการวางแผนกับจ่าเอ็มตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุไปจนถึงหลังเกิดเหตุและยังเป็นผู้ที่ขับขี่รถกระบะโตโยต้า4ประตูสีเทาพาจ่าเอ็มนั้นหลบหนีไปยังจุดข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาติชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณด่านเขาดินตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 23:45 น.นะครับ จากการขยายผลก็ทราบว่า ผู้ที่สนับสนุนรายนี้ก็คือนายชาคริตบัวปลีหรือว่าชำนาญอายุ 47 ปีนะครับ ตำรวจได้สั่งการให้คณะ พนักงานสอบสวนซึ่งนำโดยพันตำรวจเอกสนองแสงมณีนะครับผู้กำกับสน.ชนะสงครามนำชุดพนักงานสอบสวนออกหมายจับของศาลอาญาทันทีหลังจากหมายจับ ได้รับการอนุมัติปั๊บก็มีการส่งชุดสืบนครบาลออกตามตัวในทันทีโดยทราบว่าชาคริตนั้นหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ต่อมานะครับ 18:13 มกราคมนะฮะ ก็มีการนำชุดสืบนครบาลเนี่ยเข้าจับกุมตัวในชาคริตที่บริเวณหน้าบ้านน็อกดาวน์ไม่มีเลขที่นะครับที่คันทรง ศรีราชาชลบุรีโดยขณะที่จับกุมตัวชุดจับกุม ก็ไปพบรถกระบะนะครับโอ้โหของกลาง พยานหลักฐานชัดเจนมากจอดอยู่บริเวณหน้าที่กบดานนั่นแหละครับซึ่งก็ตรวจสอบและพบว่ามีตำหนิรูปพรรณตรงกับ ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่พาจ่าเอ็มหลบหนีทางช่องทางธรรมชาตินะครับ โดยชาคริตนั้นก็ยอมรับแหละครับว่าเป็นคนที่ขับรถพาจ่าเอ็มไปที่ชายแดนในวันเกิดเหตุจริง และก็ชายเสื้อเขียวในภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือตนเองจริงๆ และจากการขยายผลพบข้อมูลในโทรศัพท์ของนายชาคริตว่ามีการติดต่อสื่อสารกับจ่าเอ็มตั้งแต่ 13:54 น.ซึ่งเป็นเวลาเกือบ 4 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ ชุดสืบนครบาลจึงทำการจับกุมตัว พร้อมหมายจับนะครับ นายชาคริตให้การภาคเศษนะครับโดยให้การว่าตัวเองนั้นรู้จักกับจ่าเอ็มมาประมาณ 2 ปี ตั้งแต่สมัยที่จ่าเอ็มนั้นยังรับราชการอยู่ตนเองทำหน้าที่ ในการขับรถรับจ้างโดยจะรับผู้โดยสารไปมาระหว่างชายแดนเขาดินบ้านแหลมแล้วก็ผักกาดนะครับ โดยขณะนี้ตนเองก็ยอมรับว่าเป็นคนไปส่งจ่าเอ็มจริงแล้วก็ใช้เสื้อเขียวที่เห็นในภาพนั้นก็เป็นตัวเองจริงๆส่วนรถกระบะที่ขับไปส่งนั้นตัวเองยืมมาจากพรรคพวกละแวกบ้านส่วนจ่าเอ็มไปก่อคดีอะไรมานั้นตนเองไม่รู้ไม่เห็นเลย หลังจากจับกุมตัวได้ในชาคริต ตำรวจก็ส่งให้พนักงานสอบสวนที่ชนะสงครามนะครับ แล้วก็นำตัวไปสอบสวนขยายผลต่อไปแล้วครับ